สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วจ้า อยู่กับฝนนะคะ
ใช่แล้วฮะครับผมเต๋อรัตนันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำงานแบบเต็มรูปแบบนะฮะการจราจรก็อาจจะแน่นสักนิดหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะวันนี้เรากลับมาพร้อมกับ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ข่าวบันเทิง
ข่าวสาระบันเทิงมาอัปเดตให้เช่นเคยนะครับ แต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้อย่างที่ทราบกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังกันสักหน่อย
อื ม
คือใช้ชีวิตเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะเราก็คือป้องกันตัวเองดีแล้วใส่แมสนะครับล้างมือ
ค่ะ ก็คือ ล้างมือบ่อยๆ
กินร้อนช้อนของเรา
ช้อนเรานะคะ
อ่า
แล้วก็ปฏิบัติตัวเองนะคะ ให้ตรงกับมาตรการต่างๆ ในการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด
ครับผม
สิบเก้า เหมือนกับที่คุณต่อธนวัฒน์เขาได้บอกเออ
อ่าต่อธนภพนะฮะเออเจอเมื่อคืนพระเอกของเรา
ต่อธนภพดิฉัน <laughs> เออเปลี่ยนชื่อให้พี่ต่อเฉยเลยต่อธนภพนะคะ
ครับผม เขาอยากให้เขาเรียกว่ามีความร่วมมือกันหน่อย
อืมนะคะ แล้วก็ซึ่งพี่ต่อเองเนี่ยเขาก็ไปร่วมงานเดียวกันกับแม่แอฟทักษอรนั่นเองนะคะ
นะฮะ ครับผม
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าในงานเนี่ยนะคะ มีแสงวิบวับวิบวับวิบวับไม่ได้จากสปอตไลท์ใดๆ
เอ
แต่ว่าจากเครื่องเพชรค่ะคุณ
อ เครื่องเพชรใช่ไหมฮะแล้วก็มีคำถามที่
เครื่องเพชรนี่มูลค่ามหาศาลอืม
นอกจากเรื่องของความวิบวับในงานแล้วเนี่ยนะฮะนักข่าวเขาก็ไปรอถามถึงคำถามนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ต้องมาตอบคำถามกับข่าวลือที่ว่าอดีตสามีอย่างคุณสงกรานต์เองเนี่ยเตรียมวางแผนจะแต่งงานในปีหน้าครับ
ตอบคำถามแบบนิ่ง ๆ แต่บาดลึกถึงใจไม่น้อยค่ะ คุณแม่กุลสตรองแอฟทักษอร หลังถูกจ่อไมค์ถามถึงข่าวลือลั่นสนั่นโซเชียล ว่าอดีตสามีไฮโซ สงกรานต์เตชะณรงค์เตรียมควงแฟนนางเอกรุ่นน้องแมทภีรนีย์วิวาหวานในปีหน้า งานนี้คุณแม่แอฟขออยู่นิ่ง ๆ สวย ๆ ลอยตัวเหนือดราม่าบอกว่าไม่ทราบเรื่อง ตน move on ไปนานแล้ว ก่อนขอบคุณสื่อมวลชนและแฟน ๆ ที่เป็นห่วงความรู้สึกทั้งของตัวเองแล้วก็ลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ค่ะ
รู้สึกไงไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยค่ะคือแอฟรู้สึกว่ามันเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับแอฟแล้วอะค่ะแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่รู้สึกคือรู้สึกขอบคุณพี่ๆนักข่าวมากๆเลยค่ะที่ที่ทุกคนมาถามความรู้สึกแอฟแล้วก็ถามความรู้สึกของปีใหม่โดยเฉพาะกับปีใหม่คือคนเป็นแม่อะค่ะรู้สึกเลยว่าขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่รู้ที่ทุกคนเป็นห่วงความรู้สึกของปีใหม่มันไม่มีอะไรที่ที่เราจะรู้สึกแบบดีขนาดนี้แล้วที่ทุกคนรักแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของน้อง
เป็นเราแอบกังวลไหมคะ ลูก ลูกเรา
ยอมรับจริงๆว่ายังไม่เคยคิดไปถึงจุดๆนั้นอะนะคะแต่ถ้าถามตอนนี้แอฟรู้สึกว่ามั่นใจค่ะว่าด้วยการเลี้ยงดูเขาด้วยความรักความอบอุ่นที่แอฟมีให้เขาแบบทุ่มแบบสุดชีวิตตลอดมาตลอดจะหกปีแล้วเนี่ยค่ะแอฟเชื่อว่าแอฟกับลูกจะสามารถผ่านไปได้ทุกสถานการณ์ค่ะ
จริง ๆ เขาเคยถาม หรืออะไรอย่างงี้ไหม?
ไม่เคยค่ะไม่เคย
เราพยายามจะไม่คิดอะไรไปล่วงหน้า
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่พยายามไม่คิดยังไม่เคยคิดค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะแต่ถ้าถามตอนนี้แอฟรู้สึกว่ามั่นใจว่าสิ่งที่เราทุ่มเทให้เขามาทั้งหมดเรากับลูกจะจะอยู่ได้ในทุกสถานการณ์แล้วทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้มั่นใจเพราะว่าเราเลี้ยงลูกแล้วลูกมีความสุขค่ะ
เราไม่ได้ มัน มันไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลย
ใช่ค่ะ มั่นใจค่ะ
ยกนิ้วให้ความสตรองของแม่แอฟไปเลย มาต่อกันที่พระเอกหน้าหล่อต่อธนภพที่เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ว่างเว้นจากคิวงานละครปุ๊บ เจ้าตัวก็หาทริปไปเที่ยวลันลาต่างจังหวัดทันที ส่วนข่าววิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังไม่ค่อยจะสู้ดีนัก พระเอกคนดังย้ำชัดว่าทุกคนต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งค่ะ
สุดท้ายวนกลับมาที่เดิมครับพี่คือสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องสติและไม่อยากให้ panic แต่ ทุกคนต้อง เราผมไม่อยากใช้คำว่าเราต้องรับผิดชอบคนอื่นอะประเด็นคือเราต้องรับผิดชอบตัวเองเช่น เช่นวันทุกวันเนี้ยผมระวังตัวเพราะผม ผมไม่อยาก แพร่ใส่ใคร เอาจริงๆหมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งผมรู้ว่าผมผมเป็นคนที่แบบ แพร่ใส่คนอื่นอะผมอาจจะรู้สึกผิดและรู้สึกแย่มาก
วิตกไหมพอมันเริ่มกลับมา
วิตกเป็นเรื่องปกติครับผมก็วิตกแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราจะ handle มันยังไงปีนี้ทั้งปีที่ผ่านมามันสอนให้เรารู้แล้วว่านี่แทบจะเป็นเพื่อนเราอีกคนนึงแล้วนะ
เรียกว่าสนิทกันแล้วตอนนี้
ใช่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราอะในเมื่อตอนนี้เราก็ติดตามข่าวกันอยู่ตลอดในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้และเรายังต้องอยู่ตรงเนี้ย อาจจะต้องหาทางกันนะว่าเราเราจะใช้ยังไงให้ให้ safe ต่อเราและคนอื่นและปลอดภัยด้วยขอบคุณสำหรับคนที่ ตั้งการ์ดมาตลอดขอบคุณจริงๆคุณแบบรับผิดชอบได้ดีแล้วแล้วก็ฝากทุกคนจริงๆครับว่า มันดีขึ้นแล้วอะเราประเทศเราดีมากๆแล้วอยากให้ช่วยกันจริงๆว่ามัน อีกนิดนึงเดี๋ยวผมผมมีความเชื่อมั่นว่า พอเรามีวัคซีนหรือทางแก้ทางอื่นอะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นขอให้อดทนกันอีกหน่อยรู้ว่าตอนนี้มันมันมันยากลำบากผมเองก็เป็น
แต่พอถามถึงเรื่องงานปีหน้า หนุ่มต่อคุยฟุ้งว่ามีภาพยนตร์ให้แฟนๆชมกันถึง สอง เรื่อง สองรส ส่วนเรื่องงานละครยังอยู่ในขั้นตอนของการเลือกดูบทที่เหมาะสม แล้วก็แปลกใหม่ท้าทายให้กับตัวเองค่ะ
โอ้นี่ส่วนของภาพยนตร์สองเรื่องนะฮะ
อืม สองเรื่องต้องติดตามกัน
ที่จะได้ชมปีหน้าแต่ว่าพูดถึงเครื่องเพชรสักนิดนึงพี่ข้างหลังโอ้โห
ค่ะ เครื่องเพชร โอ้โหบอกเลยนะคะว่าเครื่องเพชรนี่นะคะราคารวมๆแล้วเนี่ยแปดสิบแปดล้านบาทนะ
ครับ ซี เอฟ ไหมพี่ฝน
เฉพาะที่พี่แอฟใส่นะคะ
ครับผม
อยากจะ ซี เอฟ เหมือนกัน
ซี เอฟ อันไหนดีฮะมงกุฎหรือว่าสร้อยดีฮะ
เออแต่ก็คงไม่ใช่เรา เพราะว่าเปิดกระเป๋าตังค์มามีแค่
<laughs>
แปดสิบแปด บาทนะคะคุณเต๋อ
เออยอดในบัญชีผมถึงแปดบาทหรือเปล่า เครียดเหมือนกันนะ
<laughs> อ่ะโอเคเราไปที่ข่าวต่อไปบอกเลยนะคะว่าคนนี้ก็สตรองเหมือนกันพี่ธัญญาธัญญาเรศนั่นเองนะคะเมียหลวงยืนหนึ่งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำพูดสุดปังของแม่ย่าเนี่ยพี่ย่าเนี่ยนะคะจะทำให้คนทั้งประเทศกลัวหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยกฉายาเป็นเมียหลวง
เออ ครับผม ครับ นี่ ครับผม อืม อืม
ตัวแม่
โอ้โหฉายาคือต้องบอกว่าเป็นฉายาที่มาสตรองทั้งหมดเลยอ่ะเออสตรองหมดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยถามกันนะฮะเป็นคำอวยพรหวานๆนะฮะกับของขวัญที่แว่วว่าเป็นเงินสดหนึ่งร้อยล้านบาทจากคุณสามีเป๊กสัญชัยด้วยฮะ
ความเป็นตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยเออ อื ม
ก็เพราะธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แววว่าคุณสามีสุดที่เลิฟเป๊กสัญชัย ควักกระเป๋าลงทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทให้นับปัวปังทำให้เมียหลวงยืนหนึ่งธัญญ่าธัญเรศ ต้องเหินฟ้ามามูหนักทำพิธีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยที่วัดป่าคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีทันทีค่ะ แต่หวานไหนก็ไม่เท่ารูปพร้อมแคปชั่นที่เฮียเป๊กขึ้นอวยพร ว่าขอให้เป็นเมียยืนหนึ่งตลอดไปทำเอาธัญญ่าถึงกับขำบอกรู้สึกภูมิใจ เพราะคำนี้ไม่ได้มาง่ายๆค่ะ
ตอนแรกเห็นเรียกเรานายใหญ่เราก็เอ๊ะนายใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่ <laughs> อ๋อนายใหญ่โอเค
ขอให้เป็นเมียหลวงยืนหนึ่งตลอดไป
ต้องไปถามความหมายด้วยนะว่าแปลว่าอะไรอ่ะรู้สึกว่ามันก็เป็นตำแหน่งที่ ไม่ได้มากันง่ายๆใช่ไหมเราใช้เวลามาเกือบยี่สิบปีนะคะกว่าที่จะได้ตำแหน่งนี้เราก็เลยต้องแบบน้อมรับ
มีของขวัญอะไรพิเศษไหมพี่
พี่เป๊กตอนนี้ผ่อนอยู่ค่ะบอกว่าตอนนี้โควิดค่ะธุรกิจเงินไม่คล่องมือผ่อนให้อยู่
ผ่อนของขวัญแล้วคุณแม่
ผ่อนของขวัญเพราะว่าเราเราไม่ชอบของค่ะเขารู้เราชอบนะอย่างที่รู้ๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เออเดี๋ยวค่อยๆให้นะไม่ได้ให้เป็นก้อน
ร้อยล้านเลยนะคุณแม่
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
พร้อมกันนี้เมียหลวงยืนหนึ่งยังเผยถึงเรื่องสุดฮาที่ตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนกลัวตนไปหมด หลังได้รับฉายาเมียหลวงยืนหนึ่งที่ไม่มีใครมาล้มล้างได้นั่นเองค่ะ
ทุกวันนี้เวลาเดินไปไหนอะเรา เรารู้สึกว่าเราจริงๆเราไม่ใช่คนอำมหิตนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีรังสีอะไรบางอย่างที่แบบมันแผ่มันแผ่แล้วทำให้คนเกรงขามยังไงก็ไม่รู้อะอาจจะด้วยความที่แบบเรามีเรื่องราวกับผู้ชายที่เป็นมาเฟีย <laughs> ที่ใครก็กลัวเขาแต่ว่าภาพที่ออกมาเขาดันแบบอาจจะเกรงใจเราอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราดูอำมหิตไปโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกยังไงที่ไปไหนมาไหนคนกลัวเราหมดหมด
คือเอาจริงๆนะคือตั้งแต่เราอยู่ในวงการมาเราก็จะเป็นคนไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วก็ไม่เคยวีนใคร คือเรียกได้ว่าก็เป็นคนเรียบร้อยคนหนึ่งอะซึ่งเวลาเราเจอพี่ๆเราก็จะสวัสดีค่ะแบบ แต่พอเราเริ่มโตมาแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราไปเจอน้องๆในวงการแม้กระทั่งช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขามาแต่งหน้าเราแล้วมือเขาสั่นอะเราก็แบบเขาหิวข้าวหรือเขาอะไรอะไรเงี้ยก็ถามเออทำไมมือสั่นเนี้ยหนูกลัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวกลัวอะไรพี่
บอกไงบ้างคะให้เขา
ว่าเราใจดีนะคะเราไม่ได้เป็นเป็นคนดุเป็นคนร้ายเหมือนในละครแต่ว่าเราจะร้ายกับเฉพาะบุคคล
ส่วนของขวัญวันเกิดอีกหนึ่งชิ้นที่สาวธัญญ่าปลื้มหนักก็เห็นจะเป็นของขวัญจากคุณแม่สามี ที่จัดเบาๆกับสร้อยข้อมือเพชรเม็ดโต เพื่อลูกสะใภ้สุดที่รักคนนี้ค่ะ
แต่อันนี้ยืนยันถ้าทำงานกับพี่ธัญญ่าจริงๆ
อืม
พี่ธัญญ่าก็ใจดีมาก
น่ารักนะคะก็เคยเจอแล้วก็ร่วมงานกับพี่ธัญญ่าเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ก็น่ารักมากนะคะ อาจจะเปลี่ยนคำว่าอะอำมหิตเป็นน่าเกรงขามดูมีแบบว่าออร่าสาย strong อะไรแบบนี้จะดีกว่านะคะ
เออ น่าเกรงขามสายสตรอง อา สายสตรองดีกว่า ครับผม
อืมคราวนี้เราไปที่คู่จิ้นสุดฮอต
คู่จิ้นโอ้โฮ ปีนี้ต้องให้เขาจริงๆ
ฮอตมากจริงอืมใช
ไบรท์วินนะฮะ โด่ง่ดังมากไม่ใช่เฉพาะในบ้านเราเท่านั้นนะครับ แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยก็โด่งดังไม่แพ้กันนะฮะ ล่าสุดก็เพิ่งจัดงาน Exclusive Fan Meeting กับแฟนๆ ชาวฟิลิปปินส์ไป
ใช่แล้วค่ะแต่คุณผู้ชมขาความโด่งดังนี้นะคะ
ครับผม
แน่นอนค่ะว่าก็ต้องแลกมาพร้อมกับชีวิตส่วนตัวที่หายไปนั่นเองไบรท์วินเนี่ยโดนตามถึงบ้านนะจ๊ะ
ครับ อืม โอ้โฮ
ไม่ใช่แต่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่สองหนุ่มคู่จิ้นสุดฮอตไบรท์วชิรวิชญ์และวินเมธวิน ยังดังไกลไปถึงต่างแดน เพราะล่าสุดทั้งคู่ก็เพิ่งจะเสิร์ฟความฟินให้กับแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ด้วยการจัดแฟนมีตติ้งในชื่อ ไบรท์วิน Manila Live ที่จัดแบบออนไลน์เนื่องจากอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกทั้งยังเป็นแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่ใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด งานนี้นอกจากความฟินก็ยังมีโมเมนต์สุดซึ้งกับความในใจของแฟนคลับที่ทำเอาทั้งสองหนุ่มถึงกับน้ำตาซึมเลยทีเดียว แม้คนรักไบรท์วินจะเพิ่มมากขึ้นทำให้พื้นที่ส่วนตัวของทั้งคู่ลดลง เนื่องจากมีแฟนคลับบางกลุ่มตามไปดักรอถึงหน้าบ้านและคอนโด ซึ่งสองหนุ่มก็วอนขอความร่วมมือ อยากให้เจอหน้าทักทายกันในงานที่แจ้งไว้จะดีกว่าค่ะ
คอนโดผมก็โดนเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอ
มีตามไปเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ ก็คุยกันแบบ เออ ขอโทษนะครับ แบบ เออ ไม่ตา แบบ ไม่งั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับ <chuckles> ของผมนี่จอดรถ ที่จอดรถห้องผมเลย
อ๋อ จริงเหรอ?
<laughs> บางทีเราเลือกซื้อของอยู่เราก็แบบ เหมือนมีคนช่วยเลือกตลอดเวลา <chuckles> มันก็จะแบบยาก ๆ หน่อย มันจะเป็นฟีลอย่างนั้นมากกว่าครับ
อ๋อ
ฟีลมันอึดอัดไหมคะทั้งสองคนเลยเวลาเราอาเราอาจจะซื้อของกับพ่อแม่กับที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม เหมือนเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับ บางทีแบบอย่างเรา เรา เราโอเค เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่บ้านเขาก็ เอ่อ บางทีไปซื้อของกับเรา เขาก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไร ก็จะเป็นเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับ
เหมือนมีคนมองตลอดเวลาเนาะ
อืม แม่ แม่ผมก็จะแบบ "ยังไงดีลูก เออ แม่ต้องยังไงอะลูก" อะไร เงี้ย
ช่วงนี้คุณแม่ไม่อยากไปกับผม
<chuckles> ใช่ มันเป็นอย่างงั้นมากกว่า เหมือนไม่มีใครอยากไปด้วย <chuckles>
เออ ครับ หันไปทีคุณแม่หายไปเลย
พอมันมาก ๆ เข้า เราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับ บางทีเราเข้าไปดูของเขาก็ล้อม บางทีมาล้อมร้าน หรือว่าแบบตามเข้าไปเต็มร้าน แต่แบบไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นเขาแบบว่าซื้อของได้ยากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกที่จะ อะ กลับก็ได้ เออ
ก็มาเจอพวกเราที่งาน ตามงานอะไรมากกว่าครับ
อืม อยากเจอตามงานครับ
เรา พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับผม
ครับอืม
แล้วบางทีเราอยู่ข้างนอก อย่างเงี้ย เราก็อาจจะดูแลพวกคุณไม่ได้เต็มที่เหมือนที่อยู่ในงาน
ใช่ ครับ
ความฮอตความปังยังไม่หมด เพราะล่าสุดยอดติดตามใน อินสตาแกรม ของหนุ่มไบรท์ก็ทะลุ หก ล้าน follower ไปเรียบร้อยแล้ว เล่นเอาเจ้าตัวเป็นปลื้มไม่น้อย และยิ่งช่วงใกล้วันเกิดก็เริ่มมีแฟนๆ ทุ่มเงินทำโปรเจกต์ให้ด้วยการซื้อโฆษณาอวยพร ตามสถานที่ต่างๆทั่วเมืองอีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้สุดยอดจริงอาฮอตจ่ริงๆนะฮะ
เขาฮอตจริงๆใช นะคะอะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าแฟนๆเนี่ยก็อยากจะใกล้ชิดแต่ก็ต้องขอชีวิตส่วนตัวของน้องเขานิดหนึ่งนะในเรื่องของไปกับครอบครัวหรือว่าอะเวลาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้น้องเขาใช้ชีวิตส่วนตัวนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม อืม ครับ อา สองหนุ่มฮอตผ่านไปคราวนี้เรามาหาบรรยากาศที่สบายๆเย็นๆชิลๆกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะพาไปดูภาพบรรยากาศงานเทศกาลดนตรีแจ๊สที่ดีที่สุดนะครับกับ
ค่ะ สบายๆ โอ้โฮ
Hua Hin International Jazz Festival สองพันยี่สิบ ซึ่งจัดเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะฮะ
ใช่แล้วค่ะ คือบอกเลยนะว่าคนที่ไปเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าฟินมากนะเพราะว่าลมทะเลพัดมาเย็นๆคุณผู้ชมนึกภาพตามนะ
ครับผม อุ๊ย ชิลๆ
ริมทะเลนะแล้วก็มีเพลงเพราะๆฟังแบบนี้อะอย่ารอช้าเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันแล้วค่ะ
ครับผม ไอ้ยะ ครับ
จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบหก แล้วนะคะสำหรับงาน Hua Hin InternationalJazz Festival สองพันยี่สิบ เทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จัดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ณ ริมชายหาดทะเลหัวหิน โดยงานนี้ได้รับความร่วมมือจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและอีกหลายภาคส่วน ช่วยกันเนรมิตชายหาดสวย ให้พร้อมต้อนรับคอเพลงที่ชื่นชอบบรรยากาศเย็นๆ เคล้าดนตรีฟังสบายๆ
ต้องบอกว่าดนตรีแจ๊สเนี่ยถือเป็น ดนตรีชนิดหนึ่งที่ส่วนใหญ่คนให้การนิยมนะครับโดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูงมีกำลังซื้อซื้อสูงนะครับจากกรุงเทพจากเมืองต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในความนิยมของคนไทยมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับงานนี้เราก็ จัดขึ้นนะครับเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะจัดขึ้นประมาณเดือนมิถุนายนนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เราต้องเลื่อนมาจัดในช่วงนี้นะครับซึ่งการที่เราเลื่อนมาจัดในช่วงนี้ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นช่วงปลายปีนะครับแล้วก็ทำให้เกิดหัวหินเนี่ยมีความคึกคักนะครับคนไทยเนี่ยเดินทางมาที่หัวหินกันเป็นจำนวนมากนะครับเรียกว่าอัตราที่เข้าพักเนี่ยเต็มเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับทำให้เศรษฐกิจของพื้นที่แห่งนี้นะครับก็ได้เรียกว่าตรงกับที่แคมเปญของททท.ในช่วงนี้ที่เราบอกว่าออกมาช่วยเมืองไทยออกมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนักท่องเที่ยวต่างประเทศยังมาไม่ได้เนี่ยนะครับก็คิดว่านักท่องเที่ยวชาวไทยนี่แหละจะเป็นความหวังที่จะช่วยกันนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกันเดินทางนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงของเวลาแห่งการเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งความสุขของคนไทยนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมีกิจกรรมต่างๆที่ออกมาอยู่อีกมากมายนะครับทั้งในแง่ของดนตรีกีฬาแล้วก็การเข้าดาวต่างๆนะครับ
เรียกว่าคอเพลงแจ๊สได้เต็มอิ่มกับบทเพลงไพเราะตลอด สอง วันทั้งในเวทีหลักและเวทีรอง Fusion Stage รวมแล้วมากกว่า สามสิบ โชว์ นำโดยเจ้าพ่อเพลงแจ๊สโก้มิสเตอร์แซกแมน รวมถึงศิลปินนานาชาติอย่างครีเตนคาร์เตอร์ เจ้าของรางวัลแกรมมี่อวอร์ด นับว่าคุ้มค่าสมการรอคอยจริงๆค่ะ กับเทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฟินทั้งคนฟัง ทั้งยังสร้างความคึกคักให้กลับมาสู่เมืองหัวหินได้ไม่แพ้ปีที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะ
เมาท์มอย ซอยเก้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
แต่ไม่เป็นไร แค่เพียงได้ยืนอยู่ใกล้ๆเธอก็พอณจุดจุดนี้
บุกมาแจกความน่ารักสดใสให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ชาวซอยเก้าใจละลายสำหรับนักร้องสาวสาลี่โสมวิมาลา ที่หอบซิงเกิลแรกในชีวิตกับเพลงณจุดจุดนี้ ที่ได้หนุ่มฮอตลูกชายเจ้าของค่ายเจมีดีอย่างเจ้านายจินเจตมาร่วม featuring ด้วย งานเนี้ยบอกเลยว่าลงตัวแบบสุดๆ เอาอย่ารอช้ารีบหาฟังหาโหลดกันด่วนๆจ้า
แม่เจ้า ฟินกว่าที่คิด ใกล้ชิดกว่าที่เคย Nine Entertain Fan Zone พื้นที่ที่คุณจะได้ฟินกับศิลปินคนโปรด
ตอนนี้หนูอยากกรี๊ดแบบที่สุดในโลกเลยค่ะ มันเป็นแบบสิ่งที่เรารอคอยมานาน แล้วแบบ Nine Entertain ทำให้แบบความฝันของหนูมันเป็นจริงอะค่ะ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความฟินได้ที่ Nine Entertain Application โหลดฟรีที่ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android
ฟินน่ะอืม
นี่กิจกรรมแฟนโซนของเราเนี่ยสนุกอยู่แล้ว ถ้าเป็นแฟนรายการ
อือฮึ
Nine Entertain จะต้องรู้ใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงท้ายปีเราก็จะมาจัดแฟนโซนสุดพิเศษ
ใช่แล้วค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ กับแฟนโซน New Year Party นั่นเองค่ะซึ่งจะชวนคุณผู้ชมนะมาร่วมปาร์ตี้กันวันคริสต์มาสพอดิบพอดี
ครับ
ยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะคะนี่เลยค่ะที่สตูดิโอ
นี่ ครับ
Nine Entertain ค่ะ คุณจะได้พบกับหนุ่มหล่อเสียงดีนะ ไม่ว่าจะมาจากค่ายมาสน้องเฟิร์สอนุวัฒน์นะคะ นินิวสุภเริกษ์แล้วก็หนุ่มๆจากค่าย Love Is มาริวภัทรพงศ์เจมส์อลิน พัทและตองวง East ด้วย โอ้โห
นี่จุใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจัดให้แบบ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มอิ่มนะฮะ ถ้าอยากจะมาฟินกับศิลปินคนโปรด ได้มาเป็น หนึ่ง ใน ยี่สิบ ผู้โชคดีในแฟนโซน New Year Party ทำยังไงดีฮะ โหลดแอปพลิเคชันเลยจ้า
นี่ค่ะ ค่ะ รีบเลยนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ส่วนใครที่มีแอปพลิเคชันแล้วก็เข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆ
ครับผม
เพื่อสะสมหัวใจกัน แล้วเราจะมาแลกใจกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
นี
สะสมหัวใจให้ครบนะจ๊ะ
่ นี่ต้องบอกว่าต้องใช้คำว่าขออวยพรให้เป็นผู้โชคดีนะฮะ ใน หนึ่ง ใน ยี่สิบ ของคนที่จะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมแฟนโซน New Year Party เพราะว่าคิดว่า
ถูก
ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนี่ยน่าจะกดกันแบบวับวับหมดเกลี้ยง
ต้องต้องรีบเลย เพราะว่าแต่ละกิจกรรมที่ผ่านมานะคะใช้เวลากันแค่แบบบางคนนะไม่ถึงหนึ่งนาทีบางคนก็มาไม่ถึงห้านาทีเออต้องรีบเลยนะ
ครับผม หลักวินาทีนะพี่เออจริง
นอกจากจะมีหัวใจแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ต้องติดตามกันให้ดีๆนะคะ ในแอปพลิเคชัน Nine Entertain ของเราเอาล่ะ
ครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ จะลากันด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงผ้าเช็ดหน้าของลูกสาวแห่งชาติน้องแอลลี่นะคะ
นี่ น้องแอลลี่นั่นเองครับ
และเดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ Nine Entertain Night Live สามทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ
ขอบคุณชุดของฝนจากรัสาด้วย
ขอบคุณชุดของผมจากพินภัทรครับ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ